สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรามาต่อ EP 7 กับ EP 8 กันเลยครับ ไปฟังกันเลยครับ เจ้าสองคนนี่ก็ได้แว่นเกมมาแล้ว เกมนี่มันน่าสงสัยจริงๆ หลังจากเข้าเกม ผู้คนจะใช้วิธีหายใจบำเพ็ญหลิงชี่ ควรนับเป็นอะไรล่ะ บำเพ็ญเซียนเหรอ เกมนี้ไม่ปกตินะ ใช้โอกาสนี่เลื่อนขั้นวิชาห้าวหลานดูบ้างแล้วกัน ด้วยหยกที่เก็บได้เมื่อวาน เราอาจจะก้าวหน้าขึ้นอีกหนึ่งขั้น เอาละ ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับห่าวหลานที่ฉันมีในมือ ก็แค่กระดาษแผ่นเดียว ทำไมลวดลายของห่าวหลานถึงได้ปรากฏในเกมล่ะ อะไรเนี่ย Fantastic Dream เขตลับป่าลึก ทำไมถึงมีแผนที่ในเกมปรากฏขึ้นในพาเลส ความทรงจำเหรอ ที่สำคัญ ฉันไม่เคยเห็นแผนที่นี้ในเกมเลย หรือมีคนจับตามองการเคลื่อนไหวของฉันอยู่ ชักนำให้ฉันมาที่นี่ ฉันอยู่ในที่สว่าง ศัตรูอยู่ในที่มืด ก็เล่นไปตามเกมของฝ่ายนั้นก่อนละกัน Fantastic Dream ป่าทึบทางภาคเหนือ กระดาษสนทนาบอกว่า เขตลับคือที่ซ่อนแผนที่ อยู่ที่นี่หรือเปล่านะ หรือตรงนี้ เฮ้ย skill การติดตามแย่เกินไปไหม ออกมาเถอะ เลิกหลบได้แล้ว ลูกพี่ เอาไงดี เราโดนจับได้แล้วฮะ ไม่เป็นไร ฝั่งนั้นมีคนเดียว ก็แค่แย่งกระดาษหนังแพะมาก็พอ รุมเข้าไปก็จบ skill ธาตุไฟที่เผาผลาญค่าชีวิต มันคือการระเบิดพลังตัวเอง แค่นี้เหรอ กากจริงๆ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ สุดท้ายก็ต้องให้ฉันลงมือเองจนได้ ส่งกระดาษหนังแพะมา แล้วฉันจะให้แกตายอย่างไม่ทรมาน ที่แท้เป้าหมายก็คือกระดาษหนังแพะนี่เอง โทษทีนะ แต่ฉันให้ใครไม่ได้หรอก อีกอย่างวิชาไร้มนุษยธรรมอย่างระเบิดเนื้อเนี่ย ฉันไม่เคยให้ค่า นี่ ที่หลบอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ออกมาเหรอ คนอื่นเคี้ยงหมดแล้วนะ ชิ ไม่คิดว่าไอ้หมอนี่จะจับมือยากขนาดเนี้ย ช่วยไม่ได้ ก็คงต้อง เฮ้อ พวกเขาเวลาแบบนี้จะทำอะไร หมายเลขที่ไม่รู้จักกำลังติดต่อ ชิ เลิกเอาแต่นอนกันได้แล้ว สกิลพิเศษเหรอ ยังทิ้งไพ่ตายไว้อีกฮะ มีดีแค่หน้าตานี่นา ข้างในกวงโบ๋เลย สกิลพิเศษเมื่อกี้น่าจะเป็นระเบิดควัน คนพวกนั้นหนีไปหมดแล้ว เมื่อกี้มีคนช่วยเราไว้ คือใครวะ ยัยนั่นน่ะ วู้ ขอให้ทันเถอะ จือเย่ ไม่รู้ว่าทำไมต้องสนใจเขาขนาดเนี้ย ความสำคัญของกระดาษหนังแพะ ผู้เล่นทั่วไปน่าจะไม่รู้สิ คนพวกนั้นปฏิบัติการกันเป็นกลุ่ม คนที่ทำแบบนี้ได้ แก๊งK ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องรีบบอกสถานการณ์ให้หัวหน้าหวังรู้ หวังห่าว หัวหน้าหวัง ตอนนี้หนูอยู่ในเกมค่ะ เมื่อกี้จิวเย่โดนผู้เล่นกลุ่มหนึ่งโจมตี วางใจเถอะ การเคลื่อนไหวของพวกเขาอยู่ในสายตาฉัน ค่ะ ที่โทรมา เพราะมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่จะพูด เจอคนที่ขโมยแว่นตาไปแล้วนะ เพราะข้อมูลจากเธอแท้ๆ เลย ตอนนี้ล็อกเป้าหมายแล้ว เราจะปฏิบัติการทันทีที่มีโอกาส เธอดูแลตัวเองด้วย ดีจังอิหร่าน ความพยายามของพวกเราไม่ได้เสียเปล่า แม่ง ไอ้ห่าจิวเย่อะไรนั่น ยังไม่ต้องสนใจมัน ฝ่ายนั้นติดต่อมาแล้ว คราวนี้จะให้พวกเราทำอะไร เขาบอกว่าถ้าเรายังไม่มีข้อมูลไปให้ ก็จะส่งพวกเราไปให้ทีมสืบสวน อะไรนะ คว่ำรถสืบสวนก็ทำมาแล้ว แทบจะหันหลังให้คนทั้งโลกแล้ว นี่พวกมันต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่ ก็คงเป็นข้อมูลที่ลึกขึ้น ข้อมูลของประเทศนั้นมัน พอ ข้อมูลของประเทศ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่จะมาบอกว่า ภารกิจวางตำแหน่งที่โรงเรียนสืบสวนเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว นายรู้หรือเปล่าว่าเด็กแบบไหนคุยง่ายที่สุด เฉลยเลยนะ เด็กที่ตายแล้วไง อืม ไม่ติดค้างฉันแล้ว คุณหนูใหญ่ตระกูลไปเป็นคนแข็งกร้าวเอาเรื่องแฮะ มาลองคิดดูดีๆ คราวก่อนตอนที่รักษาฉันก็ออกแรงพอสมควร แต่เธอกลับไม่ร้องสักแอะ นักศึกษาซู ด้วยความประพฤติของนายช่วงนี้ ช่วยตามฉันไปที่ฐานสืบสวนด้วย ทีมสืบสวน โดนซะแล้วสิ ถึงแล้ว ที่นี่แหละ ที่นี่โรงอาหารของมหาลัย ทางนี้ ประตูลับ มหาลัยเรามีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ถึงแล้ว กล้องวงจรปิด ปลดล็อกแบบตรวจสอบไบโอเมตริก รักษาความปลอดภัยเข้มงวดมาก แน่นหนาขนาดนี้ พวกเขาคงรู้เบาะแสเป็นความลับบางอย่าง เราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ ฮะ นี่มัน อะไรเนี่ย ห้องโอตาคุเหรอ ดูไม่เข้าใจ แต่ขนลุกเกลียวเลย ซูเย่ ไม่สิ เจ้าโจรขโมยแว่น ฉัน หวังห่าว หัวหน้าทีมสืบสวน เจอกันอีกแล้วนะ ผู้ชายที่เจอในห้องน้ำ ให้คนละอารมณ์กับตอนนี้เลย แว่นอะไร ขโมยอะไร ผมไม่เข้าใจ อย่ามาเนียน คิดว่าวันนั้นฉันไม่เห็นหน้านายเหรอ มาทางนี้ ฉันมีอะไรให้ดู ห้องฝึก คนที่อยู่บนสังเวียนนั้น รูปเม็ดผม ใช่ ภารกิจของทีมสืบสวนคือ เฟ้นหาผู้ที่มีคุณสมบัติผ่านแฟนตาสติกดรีม ภายในคืนเดียว เพื่อนร่วมห้องของนายก็กลายเป็นปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ ดูไซไฟมากใช่ไหมล่ะ เพราะความจริงแล้วสิ่งที่ทำให้มันเป็นจริงก็คือแว่น VR นั่น เอ๊ะ ถึงจะไม่รู้ว่าทำไม แต่ตอนที่เล่นเกม พวกเขาก็ได้ฝึกวิถีลมหายใจไปด้วย วิถีการหายใจนั้นเพิ่มหลิงฉีให้พวกเขา ทำให้ได้รับพลังที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป ใช่ไหม ผมพูดถูกใช่ไหม โอ้ เขารู้เรื่องวิธีการหายใจอยู่แล้วเหรอ ยายแก่นั่นมองไม่ผิดจริงๆ ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้านายรู้แล้วว่างั้นก็คุยง่าย ยายแก่ รับไปคุยสิ Hello, how are you? ฮัลโหลซูเย่ ฉันจับตานายมานานแล้ว อุ๊ย เสียงเด็กผู้หญิง ฉันรู้ว่านายกำลังตามหาอะไร มาช่วยพวกเราสิ ช่วยเหรอ ผมจะทำอะไรได้ นายกำลังตามหาเขตลับบนกระดาษหนังแพะใช่ไหมล่ะ ช่วยพวกเราหาแก๊งเค แล้วฉันจะบอกตำแหน่งเขตลับให้ เป็นไง ได้ ผมตกลงตามเงื่อนไขของคุณ ไม่เห็นเงามาหลายเดือน ตอนนี้แม่งกลับมาตายเองซะงั้น เดี๋ยวพามันไปหาโค้ชด้วยล่ะ ได้ แต่ขออัดให้สะใจก่อน อ๋อ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ เจอตัวสักทีนะ เออ พี่ชายสุดหล่อ พวกเขาเป็นใคร ถึงมานอนอ้าปากจองปองเจงแปงอยู่แบบนี้ น่าจะเป็นคนของโค้ช ตอนนี้เรื่องนี้ไม่สำคัญ ตามหาเสี่ยวอูก่อน เสี่ยวอู เสี่ยวอู รอพี่ก่อนนะ พี่จะตามหานายให้เจอ
มันไปลี้อยู่ไสน้อ เสี่ยวอูเอ้ย อยู่ไส
เจ้าคนเนี้ย มันติดตลกนะ ที่นี่แหละ เสี่ยวอู อยู่ข้างในหรือเปล่า พี่เข้าไปนะ เออ คือมาเป็นจังซี้ เสี่ยวอู
แอ โอ้ย เบิดไปจักหมัดน้อ เบิดไปจักกวดเด้
เสี่ยวอู เสี่ยวอู นายเป็นอะไรไป นี่มันมนุษย์ยา ถูกกรอกยาและหลิงฉี่จำนวนมาก ให้เจ้าของใช้บำเพ็ญจนกว่าจะแตกสลาย
เจ้าพวกแก๊ง K น่ารังเกียจจริงๆ
ทำยังไงดีอะ เสี่ยวอู ต้องช่วย ยา โค้ช จริงสิ มียาวิเศษที่โค้ชให้ ถ้าใช้ยาแล้วก็ ขอแค่ได้ยา เจ้าโง่นี่ ตื่นได้แล้ว
ตื่นได้ไง กูเพิ่งกินยาเมื่อ 1 วินี่เอง
ยังดูไม่ออกอีกเหรอ คนที่ทำให้น้องชายนายเป็นแบบเนี้ย ก็คือโค้ชที่นายพูดถึงนั่นแหละ พวกนายโดนหลอกใช้แล้ว ทั้งวิชาคราวก่อนกับที่น้องชายนายกลายเป็นซาก คือฝีมือพวกเขา พวกนายเป็นแค่หนูทดลอง เป็นเบี้ยตัวหนึ่ง
โอ้ย เขามีแต่หนูลองยา อันนี้เอากูมาลองยา
ใช่สินะ พวกเราเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่ง โง่จริงๆ เลย ให้ตายเถอะซาร่า ต้องลองดูว่าเรายังพอทำอะไรเบื้องต้นได้หรือเปล่า ถึงตอนนี้จะอ่อนแอมาก แต่ก็ยังพอมีหวังนะ นายช่วยน้องชายฉันได้เหรอ
เออ ในใจก็บ่อยากให้ช่วยดอก มันตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ยาดกินขนมนำข่อย
ได้สิ ก็ฉันเป็นหมอนี่นา
เบิ่งเด้อพลัง นี่ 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 พุ้นน่ะ พุ้นตั๋ว
โคน
ซี้ขึ้นฟ้า กกซี้ตาย ปลายซี้เป็น จงมา
หญ้าหลงกู่ ดอกเหลียนฉุย หญ้าเหอหัน นี่เป็นตำรับยาที่ฉันเก็บมาเมื่อ 100 ปีก่อน ลองดูแล้วกัน รวม เสร็จแล้ว
เอาน้ำตะแก้วหด ฟื้นขึ้นมา
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่จันทโคลบแล้ว ใช้หลิงสี่หลอมยา เขาเป็นใครกันแน่ รีบเอายาให้น้องชายนายกินเข้าไป รู้สึกมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง พี่ ทำไมพี่อยู่ที่นี่ เสี่ยวอู้ ดีจังเลย ดีจังเลย ตอนนี้ช่วยกลับมาได้ แต่ร่างกายเขาอ่อนแอมาก ต้องให้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้ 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 ขอบคุณมากครับ แก๊ง K คือกลุ่มคนที่ทำอะไรกันแน่ แล้วโค้ชที่พวกนายพูดถึงอยู่ที่ไหน ฉันจะบอกทั้งหมด พวกโค้ชอยู่ที่ เดี๋ยวก่อน คิดแล้วเชียว ว่าตามนายมาต้องได้อะไร หวังห่าว เข้ามาได้ยังไง แค่บอกข้อมูลของแก๊ง K มา ทีมสืบสวนของเราจะให้บริการรักษาอย่างเต็มที่ สนใจไหม
สนใจบ่ อือหือ ดูหน้ามัน ดูดบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม
รู้ทุกคำแต่ทำไม่ได้
เอาละ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ EP 7 กับ EP 8 สำหรับน้องๆ หนูๆ คนไหนดูจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ และมาต่อดู EP หน้าตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ